สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ไอเล่รีสอร์ทครับ จังหวัดอำเภอวังม่วงนะครับอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็วันนี้มานำเสนอที่ดินนะครับสองไร่สามงานนะครับ ยี่สิบตารางวานะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้าน ไร่ละหนึ่งล้านนะครับ <laughs> ไม่ใช่ยกแปลงหนึ่งล้านนะครับ คือราคาอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ที่ดินก็เริ่มจากตรง หน้ากล้องตรงนี้นะครับ ที่รถจอดตรงนี้นะครับ ที่รถจอดแล้วก็ มาทาง มาตามแนวถนนตรงนี้นะครับ ประมาณสัก ห้าสิบเมตรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีถนนนะครับ เข้าด้านข้างอีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็น พื้นที่ของป่าสักนะครับ เป็นป่าสักที่อายุยี่สิบ ประมาณยี่สิบปีได้นะครับ มีทั้งต้นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ป่าสักสามารถตัดได้นะครับ สามารถที่จะ ตอนนี้ก็ถ้าเรามีชื่ออยู่ในโฉนดแล้ว ก็สามารถที่จะดำเนินดำเนินการตัดได้นะครับ กฎหมายก็ อนุญาตให้ตัดแล้วนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องทำใบ เอ่อทำใบค้อนใบตัดใบเลื่อยอะไรต่างๆนะครับ เมื่อก่อนต้องใช้ทำกว่าจะตัดได้ก็ต้องทำใบเยอะนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำเยอะนะครับ มีชื่ออยู่ในโฉนดก็สามารถตัดได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ ตามที่เห็นเป็นป่าตามนี้นะครับ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อาจจะมีด้านหน้านะครับ จะมีด้านหน้าที่เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็น ตัดแหว่งสักนิดนึงนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมปกตินะครับ ถนนนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ จากตรงนี้ไปอีกประมาณสองกิโลนะครับ ก็ จะออกไปที่ตลาดวังม่วงนะครับ อำเภอวังม่วงนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะไม่ติดกับ พื้นที่ของ ด้านข้างนะครับ จะเป็นถนน ถนนด้านข้างนะครับ ตรงเข้าไปด้านข้าง ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นแปลงของแปลงข้างเคียงนะครับ ทางขวามือตรงนี้ที่เป็นแปลงที่ผมมานำเสนอขายนะครับ <coughs> สองไร่สามงานยี่สิบตารางวานะครับ ก็อยู่ที่ราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับ พร้อมต้นสักนะครับ สภาพก็ใช้ได้เลยนะครับ ต้นสัก ไม้ก็มีไม้ทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่แหละครับกำลังสวยนะครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่ก็ใช้ได้ตัดได้ทั้งหมดนะครับ ไม้ใหญ่แล้วก็เอาไปทำเสา ไม้เล็กก็อาจจะทำเป็น ไม้ปูพื้นแผ่นเล็กๆก็ได้นะครับ ก็มีถนนด้านข้างมา ถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรง สุดไร่มันนะครับ ก็จะ ด้านหลังก็จะเป็นถนนอีกหนึ่ง เส้นนะครับ ก็คือ เอ่อ จะเป็นถนนสามด้านนะครับถนนด้านหลังด้านหลัง ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยครับตรงนี้คือก็คือเสาหลักของ แปลงที่ดินนะครับก็จะเป็นถนนด้านหลังตรงนี้นะครับตรงเข้าไปจนสุดแปลงที่ดินนะครับ สนใจนะครับโทรมาครับเอ่อโทรมาโทรมาหาผม ได้ตลอดเวลานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับศูนย์หกศูนย์ห้าหกแปดสี่สี่สี่นะครับวันนี้มา นอกพื้นที่นะครับมานำเสนอขาย ที่ดิน อำเภอวังม่วงนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นต้นสักที่ สวยงามใช้ได้แล้วนะครับตัดได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ